support เพราะบางคนกับบริมามาหอดนี่ดอกแต่บางคนบางคนมาถึงที่นี่ไงเออบางคนมาถึงที่นี่ผมก็เลยแบบว่า เป็นหนึ่ง หนึ่งแรงสนับสนุนนะครับผม support ผู้ใดที่ว่าเอ่อ อพยพมาจากทางพุ่นนะครับทางชายแดนแล้วแบบอยากมาขอนแก่นมาพักพิงชั่วคราวนะครับ แบบมันก็อยู่ไกลเหตุไกลสถานการณ์แล้วเนาะบางคนมีรถมีล่ามาแต่ว่าขาดปัจจัย แบบว่าขันที่เศร้าหอพักเศร้าหอพักมือละ ซีซ่าหาลอยเนี่ยก็ลำบากอยู่สินะพี่น้อง มันก็มีอย่างนี้ด้วย นะครับ มันก็มีอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่มาจากต่างจังหวัดแล้วไม่มี ที่พักไม่มีกำลังในการจ่ายค่าโรงแรมรีสอร์ท ทักหาผมส่วนตัวเลยอันนี้อันนี้แนะนำผม ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็นัตตี้ก็จะเอาข้าวสารไปส่งให้บางบางคนที่เขาอยากกำลังมาแล้ว เออบางคนก็มาฮอดพีแล้ว บางคนก็มาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มี ขอนแก่นยินดีต้อนรับนะครับในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้มันมีคนที่แบบว่าขี่รถมาแล้วขี่มาเรื่อยๆมาขอนแก่นแล้วแต่ว่า ปัจจัยปัจจัยหลักเงินเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องจ่ายค่าน้ำมัน จ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่า รีสอร์ท ก็ให้ทักมาเลย inbox เข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยหรือค่ายเพลงเลย นะครับเรามี กำลังในการ support ประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี เราอยู่แล้ว เฮาเติบโตเมื่อไหร่เหาะหย่อน เอฟ ซี เฮา เฮามีอย่างเฮาก็ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม เรามีอะไรเราก็ช่วยกัน นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ เอ่อ สถานที่ไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับ พี่น้อง พี่น้องเห็นไฟบ้าง จากสมุทรปราการไปได้บ่จ้ามาแม่ สีเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเป็นย่างดีเจ้าบองอะไรอยู่ตัว เจ้าบองก็เยอะอยู่นะ เจ้าบองอะไรอยู่บือดอกเนาะกินนั่น แม่นงแม่นองมุ่นั่น เพียบตัวเนาะกินเฮ้า ตอนนี้บางคนก็หารถลา นั่งรถทัวร์มาก็มีนะ แต่บางคนก็ไม่อยากจากบ้านมาไกลอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่อยากจากเฮี้ยนจากซ่านมาไกลพี่น้องเราไปจอดรถกันจะเข้าก่อน แอบรถจะเข้าก่อน กล่องมันตัวปวด อะไรเนี่ย เวลานี้ขอนแก่นฝนตกนะครับใช่ขอนแก่นฝนตกหนักมาก เช้านี้ออกไปทำงาน เช้านี้ออกไปทำงานพี่น้อง ออกมาให้ไก่ให้งาน มูจะพักกันอยู่ใส่นี่ เดี๋ยวเด้อคอยหาหมองตั้งกล่องก่อน จ้าสิตั้งใส่ ตั้งนี่ซะก่อนโอ๊ย หาหมองตั้งกับพ่อใด เห็นจ่าปะนะ โอ้ยมันมันตั้งบ่ได้คอยหาหมองตั้งก่อน ฟิวมือนี่ฟิวฟิว จบ จบเจอ จบเจอ ว่ามันบ่อยู่ไว้พี่น้องเพิ่นหนึ่งเด้ออย่าไปข่อยอะไรอันนี้เด้อ อืม อืม ได้บ่ คือบ่อยู่ ยี่ตกปลกปลก ปลอกปลก ตอกตอกแตกแตก ชูวับชูวับชาบูลันลา คอยหาหมองอันนี้ที่ฉันเด้นี่ หมองตั้งโทรศัพท์กับฉันเด้ ได้บ่เออ ได้ยี่ดอกนะพี่น้องเนาะอืมเอา ไป เป็น เอฟ ซี อยู่สุรินทร์ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี จากสุรินทร์หลายๆสุขุสุคน มีหยังก็บอกข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยลงพื้นที่หลังจาก อันนี้ละหลังจากอ่า <coughs> หลังจากไล่สดกลุ่มปิดแล้วพุ่นละ เพราะว่าข่อยข่อยได้ไปไล่สดกลุ่มปิดก่อนช่วงนี้ ช่วงนี้ไล่สดกลุ่มปิดก่อนวันนี้ซ้อมใหญ่พรุ่งนี้วันจริงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุด ขายบาทน้ำแอดมินห้องปักหมุดเด้อ ทำบุญน้ำกัน เมื่อนี้ฝนตกเมื่อพี่น้องขอนแก่นก็ได้ <coughs> ขอนแก่นฝนตกหนักมาก ไม่หยุดไม่หย่อนเลย เพิ่งไปช่วยเหลือ ศูนย์พักพิงมา คอยก็เปิด จี พี เอส พี่น้องใครบ่เคยไปหมองนี่ หมองนี่ใครบ่เคยไป ก็เลยได้เปิด จี พี เอส ในการ รับชมรับฟัง แม่พูดอยู่ว่าเมื่อเช้าอยากอพยพไปหาผู้ใหญ่บ้านที่ขอนแก่นแต่แม่เป็นอสมไปไม่ได้อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับส่วนใครมาได้ก็มาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ เดี๋ยวสิจาหาหมองอยู่หมองเศร้าไปให้ ผู้ใดมาเป็นครอบเป็นครัวก็ได้อืม หมองอยู่หมองเศร้าบ่อืดดอกเดี๋ยวสิจาหาให้แต่ว่าคัน มันเต็มก็ต้องใช้เวลาเนื่องตอนตอนนี้ก็พยายาม ใช้อย่างไรก็ช่วยกันไปพี่น้อง รวมแรงรวมใจโปรนิดโปรน้อย มาพี่น้องเนาะ สิครับรถไปใช้วัตีพี่น้องสิครับรถไปมอง ซ้อมกุ้มปีด รอบนี้กุ้มปีดกับกับกับมีคือเก่าเด้อบ่ได้เลื่อนบ่ได้หยังเพราะว่า ทุกอย่างมีการ plan ไว้แล้วนะครับผมทุกอย่างมีการจองมีการเช่าอะไรหมดแล้วก็เลยอ่ะ ดำเนินดำเนินการต่อไปแต่ว่าอย่างหน่อยเฮาก็ได้หาเงินสมทบพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮา แฟนคลับเฮานะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้สมทบ ในการแบบว่า หารายได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มปีจะไหนเขาก็เฮ็ดอยู่แล้วไหม เอาไหนๆเขาเฮ็ดอยู่แล้วเขาก็ เอากำไรหมองนี่แหละไปให้เพื่อนรถเศร้าเออรอบนี้อีพี่นี่สนอกว่า ก็เลยมุ่งเน้นมุ่งเน้น ต่อไป มากินกาแฟจะค่ำกว่านะพี่น้อง มีแต่คนหลายบ่มีแต่ฝนตกบ่ ฝนตก ฝนตกพรำพรำ ซื้อกาแฟก่อนไปน้อง ซื้อกาแฟก่อนนะครับ ฝนตก เดี๋ยวไปซื้อกาแฟไปเลยนะครับก่อนที่เข้าโรงละคร ไปซื้อกาแฟข้าวกันไปน้อง ไปซื้อกาแฟข้าวก่อน แม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ แม่ขวัญระยองแม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ อืม แม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบพี่น้อง คนคนลูกบักคักเลย เอฟ ซี น้องยูริ ซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ บัตรกลุ่มปิดนี่ ซื้อสามร้อยใบพี่น้อง ข่อยย่อมเลยสุดยอดมากๆ แกแบบว่าช่วงนี้แบบว่ามันเป็นช่วงแบบว่า คนแบบว่าไม่มีกำลังใจในการดูอะไรเงี้ยแกเลยอยาก support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบบ ซื้อบัตรร่วมสมทบสินาการแสดงสินะพี่น้องร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็แกทำมาสามร้อยใบแกแกแกบอกว่าแกซื้อสามร้อยใบแจก เอฟ ซี ดูดูผ่อนคลายคลายเครียด ใครจะโอนเกินก็ได้เด้อทำบุญช่วยกัน อ่าถ้าจะโอนเกินรบกวนแจ้งด้วยนะครับรบกวนแจ้งในในระบบสลีปด้วยนะครับ คือผมจะนับเป็น นับเป็นใบเป็นใบไปนะครับเวลาเวลาเวลาระบบมันนับมันนับเป็นใบเนาะ ตอนนี้อยู่ที่อเมซอยู่อเมซอนนะครับมาแวะอเมซอน ก่อนที่จะเข้าไปเช็คงานเด็กน้อยซ้อมละครกลุ่มปิดตอนสีกาหงรอบนี้ สุรินทร์ในเขตเมืองสุรินทร์เป็นพื้นที่อันตรายแล้วค่ะ อ่าถ้าใครมาขอนแก่นนะครับทักหาผมเลย จริงๆแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้มีแบบว่ามีเงินมากมายแต่ว่าผมก็อยากช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับใครเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี้ยไม่มีที่พักก็ติดต่อมาหาทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับ ครับ อ่า black coffee ครับ
เสียงดังนะครับ
ร้อนครับ
รอแก้วเล็กแก้วใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
เงินเดินทางนะครับ
เดินทาง
ห้าสิบบาทครับ ประมาณหนึ่งร้อยมีสะสมแต้มไหมครับ สะสมแต้มไหมครับ
ไม่ครับ
เงินทอนห้าสิบบาทครับไปเสร็จขอเลขคิวสักครู่ครับ
จริงๆอ่ะจริงๆ อี พี นี้เกือบเลื่อนแล้วนะเพราะว่ากลุ่มปิดเรากลุ่มปิดเราวางแผนไว้ล่วงหน้าเนาะ จริงๆรอบนี้ อี พี ห้าสิบเอ็ดอ่ะเกือบเกือบได้เลื่อนออกไปแล้วเพราะว่า มันมีเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติเราก็เลยแบบปรึกษาทีมงานว่าเออเราจะเลื่อนไหมการแสดงของเราสินะผมก็เลยว่าโอ๊ยมันเลื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า ทุกอย่างมันเตรียมไว้แล้วสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ก็คือนะครับหนึ่งแหละ เราก็ รอบนี้เราไม่เอารายได้เลยเราเราเรารับเรารับกำไรมาแต่เราไม่รับเราจะส่งต่อเป็นไปซื้อของเครื่องใช้พวกอาหารการกินพวกของทหารนะครับพวกอาหารแห้งทานง่าย ตอนนี้อาหารน่ะเยอะมากแต่ว่าของที่ขาดเป็นพวกทิชชู่นะครับผมพวกน้ำดื่มจะเป็นจะเป็นขาดตัวนี้มากกว่า สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สมทบพวกตรงนี้พอเงินเงินกับบรัวสีซ้ำใดพี่น้องแต่ว่าการเข้าสมทบเครื่องทิชชู่เออพวกพวกผ้าอนามัยพวกแบบ อะไรเงี้ยพวกแพมเพิร์สอะไรเงี้ยของเด็กเออหรือว่าเป็นพวกนมผงของเด็กที่แบบต้องการใช้จริงๆถ้าเกิดส่วนของส่วนของทหารก็เป็นพวกอาหารแห้งกินง่ายพกพาง่ายพวกเมล็ดพวกของที่มันไม่บูดไม่เสียอาหารแห้งที่แบบกินกินในป่าในดงได้เสียพี่น้อง สิ่งที่คอย support ตรงนี้นะครับเพราะว่าคอยกับคอยกับ อันนี้ใช่ไหมครับโอนครับ ฝนตก ฝนตกพรำพรำ ฝนตกพรำๆอ่ะ เปียกมืด ไม่เสียแรงที่ติดตามขอบคุณนะครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที สภาพอากาศที่บ้านกู่ทอง
เออเธอนุ่น
ฝนเล็กน้อย อุณหภูมิยี่สิบหกองศาเซลเซียส
เธออยู่ใส่เพี้ยน
ขอให้เดินทางปลอดภัย
โอ้ เธอกลับเมื่อไหร่
มีความสุขกับทุกจังหวะของการเดินทาง
ที่โอเคโอเคนัวเธออยู่ บอนัวเธออยู่ขอนแก่นอันฉันไล่โสดกุมปีดอันเทศบุญสมทบอันนี่ล่ะ ที่ว่าผู้อพยพนี่ล่ะฉันมาเธออยู่ขอนแก่นฉันชวนเธอมา โอเคโอเค ได้ได้ได้ที่ฉันส่งให้เธอนั่นแหละฉันมานัวเธออยู่ขอนแก่นเธอไปเดินซ้ายอันขนมเปี๊ยะเธอเตะ เออเออเออ โอเคโอเค จ้าจ้าณนุ่นณนุ่น ชวนนางว่านางอยู่นี่เถอะดอก แห้งตาบดีอยู่สีตาน้อยไร ตาบดีสีตาน้อย เปิด จี พี เอส ก่อน มองสิไป เออ อยากดูจังเลยแต่ไม่มีงบ ขอบคุณแม่ขวัญระยองด้วยนะแม่แม่น่ารักมากแจกบัตรสามร้อยใบ โอ้จะมันดีคักดีเนี่ย เขาอยากย่อดากดมแม่ขวัญระยอง เอฟ ซี น้องยูริ เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ผู้อื่นเพราะแวนแต่แวนแต่ไม่ใช่แต่แม่ขวัญนะ ผู้อื่นกับย่อคือกันพี่น้อง แจกบัตรผู้ละสิบใบเศร้าใบห้าสิบใบร้อยใบสามร้อยใบ โอ้ข่อยย่อมครับพี่น้องอีเหลีย ข่อยย่อมเลย แจกสามร้อยใบ รอบนี้คนหลายคนหน่อยบบบว่ากันนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ว่า คนยังบ่ได้ว่ามีกระจิตกระใจใน ไปจนสมัยยามอะไรสวดอยู่พญานี่บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งไฟดีเนาะ ไลฟ์สดอยู่จ้า ไลฟ์สดอยู่มีอย่างบ่ วานจังไหนมาจากคน อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยโทรกลับเด้อข่อยหอดหมองกันเด้อข่อยประสานประสานอันหมองอยู่หมองเซ้ากันเด้อ จ้าจ้าจ้าสิบคนจ้า โทรมาแล้วพี่น้องสิบคนพะนะ สิบคน สีมาจากพุ่นแล้วอีสานใต้ ข่อยเปิด จี พี เอส พี่น้องข่อยเบิ่งทางไปอยู่ข่อยจำทางบ่ได้ ตอนนี้เริ่มมีคนโทรมาแล้วจะมาอยู่ขอนแก่น โอ้ยหัวกาแฟกับหัว ดูพ่อบิ๊กจนจบรายการ Ready Plaza ขอบคุณนะครับ ไม่ได้ดูอะไรไม่ไม่ได้ดูอะไรเลยวันนี้วุ่นวายมาก ยุ่งมากวันนี้ ช่อง Workpoint ใช่ไหมฝากดูด้วยนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ไหนอะ อยู่ไหนวะ ฝั่งนี้อ๋อ คอยหาหมองไรสวยบ่พอพี่น้อง คอยหาหมองไรสวยบ่พอ หมองไรสดอยู่ใส่ อ๋อเห็นแล้วมองไรสด เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นม่องไร้สดแล้ว ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง ฝนก็ตกดีมาก จักสิหอบยังเนี่ยบัดนี้ลงพยาหอบ เป็นพยาหอบพี่น้องเอ้ย ใช้มองแสดงเฮ้า สวัสดีครับอู้ฉากอลังการมาก ติดตั้งฉาก ฉาก ฉากยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมกับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท สมกับราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โหใหญ่มากอลังการมากเธอเธอ ดูสิ สถานที่ไลฟ์สดเรา กลุ่มปิด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดสวัสดีฮะ โอ้โห ความยิ่งใหญ่อลังการของเราอยู่ที่นี่นะครับ สุดยอดมาก อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดคนต้องเข้าใจว่าถ้ามีปากพูดอย่างเนี้ย